สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Synchronize อีกแล้วนะคะ วันนี้หลายๆเพื่อนหลายๆคนสงสัยถามว่าทำยังไงเราจะได้มี Hideout ที่สวยๆกว่าคนอื่นเขา บางคนเข้ามาเห็นบ้านเราแล้วก็บอกว่า อุ๊ยทำไมบ้านสวยจังทำยังไงอ่ะวันนี้นะคะซินจะสอนวิธีการทำ Hideout เริ่มจากอ่ะเราไปดู Hideout กันก่อนนะคืออะไร Hideout คือที่เขาจะเขียนมาที่ซ่อนนะคะในเซิร์ฟไทย ที่ซ่อนเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเป็นบ้านของเราอย่างเวลานัดซื้อขายของกันหรือเวลาเราจะหลังจากเคลียร์บอสรอบสามเสร็จแล้วไม่รู้จะทำอะไรเราก็จะลง map กันเนี่ยครับเราก็จะลง map กันอยู่ที่บ้านเนี่ยแหละเหมือนว่าเป็นสถานที่รวมรวมตี้รวมญาติกัน เวลานัดซื้อขายอาเจอกันที่ไหนดีบางทีไปโหลดเข้าเมืองนู้นก็แหลกหากันไม่เจออะไรก็เอางี้ละกันมาที่ซ่อนเราดีกว่าเจอกันง่ายกว่าที่ซ่อนก็เราจะสามารถเชิญ เอ็น พี ซี เนี่ย master เนี่ยมาไว้ที่บ้านโดยแต่ละเลเวลเริ่มต้นจะสองตัวค่ะแล้วก็ที่เลเวลห้าจะสามตัวนะคะแล้วก็อย่าง ลีโอเนี่ยเขาจะเป็นพิเศษเราสามารถเชิญเขามาได้แม้ว่า เอ็น พี ซี จะ max สองตัวแล้วก็เชิญเขามาได้ส่วนมากพี่ก็เอา ลีโอมาวางไว้เวลาแบบวางแบบแล้วก็เหมือน เอ็น พี ซี ซื้อขายของอะไรเงี้ยเพราะว่าภารกิจเขาเวลาเรากดไปมันจะไม่ไม่มี quest อะไรมีแต่ให้ไป พี วี พี กันนะคะแล้วก็ Hideout เนี่ยจุดพิเศษคือ Quest เอ็น พี ซี หลายคนถามว่าทำ Quest เอ็น พี ซี เอาอะไร Quest เอ็น พี ซี เนี่ยเวลาเราทำ Quest เขาก็จะทำให้โหมด option ในการ craft เนี่ยมีมากขึ้นแต่ละเลเวลก็จะยิ่งมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแต่ว่ามันจะสูงสุดได้แปดเลเวลนะคะแล้วก็จะมี option เนี่ยจำกัดของเขาที่แปดเลเวลเขาก็จะมี option ครบ option พิเศษแต่ละตัวเป็นยังไงเนี่ยอันนี้เดี๋ยวต้องศึกษากันในเว็บเดี๋ยวจะทิ้งทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะในในใต้คลิปวิดีโอว่า option แต่ละตัวที่เลเวลแปดแล้วเขาทำอะไรพิเศษได้เขาจะมีโหมดพิเศษที่เลเวลแปดของแต่ละตัวด้วยนะคะแล้วก็ Hideout นะคะ เอ็น พี ซี แต่ละตัวเขาจะมีเครื่องประดับของเขาซื้อเครื่องประดับก็หมายถึงว่าเครื่องตกแต่งนั่นแหละเอาง่ายๆเราคิดซะว่ามันเหมือน The Sims นะคะเรากดเข้าไปเราก็ซื้อมาอย่างสมมติอ่าอ่ะพี่ซื้อรูปปั้นซื้อมาซื้อโคมไฟแล้วเสร็จพี่จะทำยังไงนะคะพี่ก็กดไปที่ซ่อนแล้วก็คลิกมันออกมาแค่นี้เองเราก็เลื่อนไปวางไหนหมุนซ้ายหมุนขวาไม่ชอบก็กด delete ได้ค่ะอันนี้คือจะอยู่ถาวรนะคะอ่าเริ่มต้นการทำทำให้เอาพี่มาสาธิตเบื้องต้นค่ะนี่นะคะอ่าเราก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี การจะเจอ เอ็น พี ซี อยู่ในเมืองได้อย่างบางคนเข้ามาอาจจะมี เอ็น พี ซี อยู่ในเมืองจะทำยังไงเราต้องเคยเจอเขาตาม map อะค่ะเวลาเราไปวิ่งออกไป map อย่างเงี้ยไปเจอเขาอยู่ข้างนอกที่ใดที่หนึ่งแล้วก็ทำ quest กับเขานะคะทำ quest กับเขาผ่านรอบเนี่ยเขาจะอยู่ตาม map พวกนี้แหละอ่ะเราวิ่งไปที่ใดที่หนึ่งนะคะ เราคุยกับเขาพอคุยกับเขาเสร็จปุ๊บ เราก็เลือกสร้างที่ซ่อนตัว พอสมมติเราทำ quest เสร็จเขาจะมายืนอยู่ในเมืองแล้วต้องมีเลเวลสองขึ้นไปนะคะในการที่จะสร้าง hideout ของเขาได้ในการที่จะสร้างที่สร้างที่ซ่อนตัว กดสร้างที่ซ่อนตัวเสร็จปุ๊บเขาจะเว็บลงไป พอเว็บเราไปเสร็จเราก็คุยเขาอีกครั้งหนึ่ง ว่าเราชอบไหมถ้าเรากดอย่างนี้กดรับที่ซ่อนตัวเนี่ยบ้านหลังเก่าจะหายไปเลยนะ อ่าเราก็จะมาสร้างบ้านกันที่นี่ อ่าเขาก็จะวาร์ปมาหมดเลย เอ็น พี ซี ที่เราเคยมีไว้แล้วก็คลังของเราหรือว่าคลังกิวนะคะแต่ว่าเราต้องตกแต่งใหม่หมดเลยแล้วบ้านหลังเก่าก็จะหายไปเลย นะคะ เราก็เริ่มจากการตกแต่งเราก็ลากเข้าไป มันมืดก็ใส่โคมไฟ ของแต่ละอย่างเนี่ยจะมีรูปร่างแตกต่างกันออกไปเราจะดูยังไงเนี่ยเอาเมาส์ชี้ไปปุ๊บเขาจะบอกว่าเจ็ดรูปแบบเก้ารูปแบบ ก็คืออ่าอย่างเก้ารูปแบบก็จะเป็นรูปเนี่ยเราคลิกมาเสร็จปุ๊บรูปแบบที่หนึ่ง สอง ให้ทำการ scroll ค่ะเลื่อนเลื่อนเมาส์ลูกกลิ้งอ่ะ ก็จะไปเรื่อยๆอ่ารูปร่างเป็นไงบางทีเราเราอยากได้แบบ รูปนี้ไม่ไม่เหมาะเลยอ่ารูปนี้น่าจะเหมาะโอเคเอาวางไว้ตรงนี้ เนี่ยเราก็เลื่อนได้ตามใจเรานะคะส่วนอ่า master แต่ละตัวเนี่ยเขาจะมีเครื่อง craft เฉพาะของเขานะคะอันนี้ขอประทานโทษด้วยพอดีว่าพี่เชิญมาหมดแล้วทุกครั้งที่เราไปเชิญ master เข้ามาบ้านครั้งแรกเนี่ยเขาจะให้เครื่อง craft มาเครื่อง craft ที่พี่บอกว่าเอาไว้ craft ของเนี่ยครับเขาจะให้เครื่อง craft มาแต่ละตัวจะมีอ่าเครื่อง craft ไม่เหมือนกันเนาะ แล้วก็เราชอบ craft อะไรเราแบบชอบ craft อาวุธเราก็ทำทำ อ่าฮาคุ ชอบทำ map ลง map ก็ทำซาน่าส่วนมากเนี่ยพี่แนะนำนะคะทุกคนควรทำซาน่าให้เต็มก่อนเพราะว่าเมื่อเราจะเก็บเลเวลต่อไปเนี่ยทำซาน่าเขา map เขาเนี่ยเขาจะให้โบนัสในการลง map นะคะหนึ่งเลเวล หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรพวกนี้ค่ะมันจะช่วยในการฟาร์มหาของแล้วก็การเก็บเลเวลที่ไวขึ้นแล้วก็พวก map ซาน่าเขาจะเปิดโหมดให้โหมด C พวกเนี้ยเอาไว้ drop ของหายากแพงๆด้วยแล้วค่ะมี drop สร้อยวงสร้อยวอแหวนชงแหวนเชฟนะคะแล้วก็ พวกโหมดพวกนี้ค่ะมันจะได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะขึ้นด้วยนะคะอย่างโหมด Domination เนี่ยเขาจะฮิตในการเก็บเลเวลขึ้นสู่เลเวลร้อยมากเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับ Hideout เบื้องต้นวันนี้ก็น่าจะพอเข้าใจกันนะคะเนาะไม่ได้ยากมากเกินไป ใครชอบสร้างอะไรยังไงก็เชิญนะคะแล้วเดี๋ยว ใครมี Hideout ตัวเองสวยๆอยากโพสโชว์เดี๋ยว ซินจะทำเมนไว้ให้เพื่อนๆได้มาโพสโชว์กันนะคะว่าโอเคอวด Hideout ตั้งชื่อว่า Hideout Show Off of the Week นะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ